สวัสดีค่ะ ผู้เตรียมเข้าสอบออนไลน์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะกองสถานพยาบาลและการประกอบโรคศิลปะก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีการเข้าสู่ระบบสอบออนไลน์นะคะลำดับแรกนะคะ ให้ท่านกดลิงก์นะคะสำหรับการเข้าสอบออนไลน์นะคะ จากคู่มือการสมัครสอบนะคะ จากนั้นนะคะพิมพ์เลขที่บัตรประจำตัวของท่านนะคะ จากนั้นนะคะให้พิมพ์ตัวอักษรที่ปรากฏอยู่บนกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นกดค้นหาข้อมูลค่ะ ระบบจะปรากฏชื่อนะคะของผู้เข้าสอบนะคะเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ตรวจสอบว่าเป็นชื่อของตนเองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ กดเข้าสู่ห้องรายงานตัวสอบนะคะ ซึ่งห้องรายงานตัวสอบนะคะ จะลิงก์ไปสู่ห้องสอบที่เป็น Microsoft Teams เพราะฉะนั้นผู้เข้าสอบจะต้องลงโปรแกรม Microsoft Teams เพื่อเตรียมตัวก่อนวันที่จะเข้าสอบนะคะ จากนั้นกดเข้าสู่ห้องสอบนะคะ ผู้เข้าสอบนะคะจะต้องนั่งใน position ที่ประกาศกำหนดนะคะ คือต้องเห็นทั้งตัวของผู้เข้าสอบแล้วก็หน้าจอนะคะ ซึ่งอยู่ในคู่มือการเข้าสอบนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบ Microsoft Teams เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กลับมาที่ระบบเข้าสู่ห้องสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็กดกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนนะคะ และตัวอักษรที่ปรากฏอยู่บนกรอบสี่เหลี่ยมอีกครั้งนะคะ จากนั้นกดเข้าสู่ระบบเข้าห้องสอบ ระบบเข้าห้องสอบนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบที่ใช้สำหรับทำข้อสอบนะคะ ระบบนะคะก็จะแสดงในตัวของรหัสผู้เข้าใช้งานนะคะ และ password นะคะ จากนั้นกดเข้าสู่ระบบสอบค่ะ ถ้าผู้เข้าสอบจำไม่ได้นะคะว่ารหัสผ่านแล้วก็ username อะไรนะคะ ให้กดมาตรงที่หน้าสำหรับการล็อกอินอีกรอบนะคะ กดเข้าสู่ห้องสอบนะคะ จากนั้นก็copy นะคะ ในตัวของ username นะคะ มาใส่ในตรงนี้นะคะ กดรับทราบข้อเงื่อนไขนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบได้แล้วนะคะ ก็กดไปที่คอร์สเรียนของฉันนะคะ ผู้เข้าสอบก็จะพบชุดวิชาที่ต้องสอบนะคะ ก็กดเข้าไปในชุดวิชาที่ต้องสอบนะคะ จากนั้นกดเริ่มสอบ เริ่มสอบนะคะ กดเริ่มสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ กดยอมรับเงื่อนไขการไม่คัดลอกหรือทำสำเนาข้อสอบนะคะ กดยอมรับและทำข้อสอบ ผู้เข้าสอบนะคะก็ทำข้อสอบนะคะตามที่กำหนดนะคะ ข้อไหนที่จะเว้นว่างเนี่ยสามารถกดไปที่ข้ออื่นได้เลยนะคะ เลือกนะคะ ข้อไหนที่ทำแล้วเนี่ยจะสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะเป็นสีเทานะคะ ระบบทำข้อสอบนะคะ จะต้องทำให้ครบทุกข้อก่อนนะคะ จึงจะสามารถกดส่งคำตอบได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าผู้เข้าสอบเนี่ยกดส่งคำตอบไม่ทันนะคะ ระบบก็จะมีการเซฟในส่วนของคำตอบให้อัตโนมัตินะคะ หากทำข้อสอบเสร็จแล้วนะคะ กดส่งคำตอบค่ะ กดยืนยันเพื่อส่งคำตอบอีกครั้งนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ผู้เข้าสอบนะคะ กดดูที่ดูบทเรียนนะคะ ในส่วนของหน้าต่างนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ section ต่างๆที่ต้องสอบนะคะ ซึ่งตัววิชาสอบนะคะ ก็จะเปิดตามเวลาที่กำหนดตามประกาศสอบนะคะ วิชาแรกเราจะสอบวิชากฎหมาย รอเวลาในการกำหนดการสอบวิชากำหนดอาหาร วิชาชีพของกำหนดอาหารนะคะ เมื่อถึงเวลาแล้วก็กดที่วิชาชีพกำหนดอาหารนะคะ กดเริ่มทำข้อสอบนะคะ จากนั้นก็กด consent ในการทำข้อสอบนะคะ กดเลือกทำข้อสอบเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อทำครบทุกข้อแล้วนะคะ กดส่งคำตอบค่ะ กดยืนยันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดเราจะเริ่มที่จะสอบวิชาถัดไปให้กดที่ดูบทเรียนนะคะ ก็ขอให้ผู้เข้าสอบทุกท่านนะคะ เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ เตรียมอินเทอร์เน็ต และแบตเตอรี่ให้พร้อมนะคะสำหรับการเข้าสอบทั้งวันนะคะ และจำเป็นต้องเข้าสอบนะคะ เพื่อให้คุ้นชินกับระบบการสอบนะคะ เพื่อที่วันจริงเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาระหว่างการทำข้อสอบนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการทำข้อสอบค่ะ สวัสดีค่ะ